บ่ได้เท่านั้น เอาเท่านั้นเลยนะ
บ่เทิง บ่เทิงแล้ว บ่ได้รับประกันเลย
โอ้ บ่เทิง บ่เทิง เอาละ
เอามา ย่านเด้ โอ้ย โอ้ย โอ้ย
โอเค ลงมาเลยบัดนี้
เกือบ
โอ้ย เกือบหน่อยหนึ่ง
มันลงไปทางนั้น
ย่านเด้ โอ้ย
โอ้ เสียว เสียว เสียว
ปูนแตกบ่คะ
บ่เป็นหยัง
เสียว เฮ็ดได้ เกือบเนาะ ดีแล้วมันลงทางนั้นเนาะ ได้บ่ ได้บ่
<laughs>
เอาแบบโยน แบบโยน เอาแบบโยนเอา
เปลี่ยนอารมณ์ก่อน แล้วเขาค่อยจูดเอา เอาไว้เฮ็ดไอ้ลักอะไรนี่ ลักหัวใหญ่ครับ
เอาดิ ตัดทางลุ่มได้เนาะบัดนี้เนาะ
เออ
จ้ะ
ได้บ่
ได้แล้ว เกะกะแล้วกัน รีดยัง
มันต่ำมัน ต่ำ มันมีง่าไม้นะครับ
นี่บอกครับบอก
ตัวนี้วิทย์ที่นะ
เออ วิทย์ สุกก็ได้ สุก สุก
อืม
ใหญ่กว่าเนาะ เอานี่แหละ ค่อยฟันเอา
อ้ายออกอ้าย อ้าย อ้าย อ้ายไป อ้าย อ้าย ออกก่อนอ้าย ออกเลย ออกเลย ออก โอ้ โอ้ย
สวัสดี
หัวใจสั่น โอ้ เมื่อยแล้ว
ทำไมมาตั้ง ได้แล้วบัดนี้
โอ้
อันนี้เราก็เอาจากมันก่อนนะ คล้ายเราลงไปตอนนี้นะสบาย
เป็นนี่ เป็นน้ำมัน น้ำมัน น้ำมัน
เป็นน้ำพูดค่อยๆ ทำ
เขาเจ้ามาเอาแก่นคูน อาจารย์
มีจักรเอาหรือเปล่า ตัดให้
<laughs>
โอเค
เขาเจ้ามาเอาแก่นคูน อาจารย์ <laughs>
มีจักรเอาหรือเปล่า ตัดให้โอเค
ตัดยาวเลย ตัดยาวแล้ว ก็ต้อง
<laughs> ຢ່າຊະອ້າຍ ເຄື່ອງນີ້ຢ່າ.
เมื่อยคุม
เพราะว่าอยากได้อยู่ไปนะ ถ้าลองถ้าเบิ่งเฮ็ดอันนั้นลูกปิ้งลองเบิ่ง
เฮ็ดหยัง เฮ็ดลูกปิ้ง
ลองเอาจักอันหนึ่งนะ สองอัน อันนั้นคูดเด้ ไม่คูด
ตัดหน้ามันยังบ่ได้ตัดหลายเทื่อ
ตัวนี้ เอาตัวไหนก่อน